ตื่นแล้ว <laughs> เมื่อคืนหลับสบายมาก หลับแบบ ตื่นมายังเมื่อยตัวมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยว ลงไปกินข้าวเช้า กินข้าวเรียบร้อย เตรียมตัวเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับนอนคืนเมื่อคืนนอนที่โรงแรมนี้ โรงแรมเดอะวันนะครับ เขาก็เคลมว่า เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ดีจริงๆดีเลยนะครับ นอนสบายแอร์เย็น อาหารเช้าอร่อย เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางไปที่ หินสามวาฬนะครับ ไปดูหินสามวาฬกัน หินสามวาฬนะคะเป็นหนึ่งในจุดสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงดิบกะลา โดยบริเวณของหินสามวาฬนั้นจะเป็นหินขนาดใหญ่ติดหน้าผาสูง โดยแยกตัวออกเป็น3ก้อนใหญ่ๆ เรียงต่อกันซึ่งมีอายุประมาณ 75 ล้านปีเลยทีเดียวนะครับ ขึ้น หินสามวาฬนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนรถนะ ต้องใช้รถของเขานะ
ทุกคน
ไปแล้ว พร้อม
เดี๋ยวจะเป็นผู้ประสบภัยของจริง
ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้ลานธรรมนะครับ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนลองจินตนาการดูนะ ว่าเหมือนอะไร เฉลยนะครับ เหมือนสิงโตหมอบเห็นไหม มีหัว เห็นปะ แล้วก็มือ และด้านหลังทางด้าน ซ้ายอ่ะ เป็นก้นเขาแล้วมีหางแหลมๆ เนาะ หรือบางคนอ่ะ เขาก็จินตนาการว่าเหมือนพระนอน นะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะหน่อย ตรงนั้นเป็น หลวงพ่อพระสิงห์ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะหลวงพ่อพระสิงห์กันนะครับ เห็นไหมทุกคน ตรงเนี้ยเป็นด้านหัว เห็นปะ เป็นหัว แล้วเนี่ยเป็นมือ เป็นมือเขา แล้วเนี่ยเป็นก้น นะ เป็นสิงหมอบ เนาะ ไหว้พระเสร็จแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อที่หินสามวาฬ เย้ ใจฟู เห็นไหมทุกคน ตรงนู้นอะไรเขาบอกว่าเป็นแม่น้ำโขงเป็นฝั่งประเทศลาว เย้ ที่เขาเรียกว่าหินสามวาฬน่ะเพราะว่าถ้ามองมาจากมุมบนน่ะนะมันจะเห็นเหมือนเป็นก้อนหินน่ะที่ยื่นออกไป นะเป็นเหมือนปลาวาฬนะลักษณะรูปทรงจะเหมือนวาฬนะครับตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกเรียงกันเดี๋ยวเราจะมีภาพโดรนมาฝากด้วยนะครับ เดินจากจุดที่2จุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับไปอีกไม่ไกลก็จะไปจุดที่3ก็คือตัวหินสามวาฬนะครับ นี่จะไป วาฬตัวพ่อนะครับ ก็มาดูข้อปฏิบัติกันก่อนนะ ไม่เดินออกนอกเส้นทางเขาก็จะมีเทปสีเหลืองๆติดไว้ไม่ให้เดินออกไปนะ แล้วก็อย่าไปชะโงกหน้ามากแล้วก็ระมัดระวังห้ามล้อเล่นกันห้ามขีดเขียน นะครับ อันนี้วาฬตัวพ่อ
ห้ามออกจากเส้นสีเหลืองนะ
ถ้ามองจากมุมข้างๆก็จะเห็นมันหินน่ะที่มันยื่นออกไป อันเนี้ยเป็นวาฬตัวแม่นะครับ ครูจะยืนอยู่ที่วาฬตัวพ่อ เนาะเดี๋ยวจะมีภาพจากโดรน ให้ดูด้วยนะ แม่ครับ อยู่ตรงหน้าผาเลย นี่ ด้านนู้นน่ะคือวาฬตัวแม่นะครับ ส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นวาฬตัวพ่อ เวลาที่เราเดินมาที่หินสามวาฬนะครับเราต้องเดินอยู่ภายในเส้นสีเหลืองๆที่เจ้าหน้าที่เขาทำไว้นะครับห้ามเดินออกนอกเส้นเหลืองเด็ดขาดเลยนี่มาที่ วาฬตัวแม่แล้วนะครับ
เขาน่าจะตัดเอาออกเยอะอยู่นะ
ตัวนู้นเป็นวาฬตัวลูกนะครับเขาไม่ให้เดินนะเพราะว่าเห็นไหมทุกคน หลังเขาจะแหลมมันเดินไม่ได้นะครับ
เราเดิน
วันนี้คนค่อนข้างเยอะ อันนี้หินสามวาฬนะครับ เป็นวาฬตัวพ่อเพราะว่าเป็นตัวใหญ่สุด ตัวนี้ที่ยืนอยู่นะครับ เป็นตัวแม่นะครับ ก็ปานกลางมา ส่วนตัวนี้ตัวลูกนะครับ แต่ตัวลูกอ่ะเดินไปไม่ได้ เพราะว่าเล็กแล้วก็หลังเขาจะแคบและหลังจะแหลมๆ ก็เลยเดินขึ้นไปไม่ได้นะครับ เป็นภาพถ่ายจากโดรนนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างของหินแต่ละก้อนอย่างชัดเจนนะครับ ก็เก็บภาพมาฝากทุกคนนะครับจากโดรน ได้ภาพเรียบร้อยนะครับกำลังจะเดินทางลงจากหินสามวาฬนะครับ Next station อยู่ที่วัดภูทอกครับวันนี้นะครับ ตรงนี้เรียกประตูภูสิงห์นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนหินสองก้อนอ่ะ เป็นกำแพงแล้วก็มีช่องว่างตรงกลางเอาไว้เปิด ก็เหมือนว่าเป็นประตูเข้าออกนะครับ เรียกว่าประตูภูสิงห์นะครับ ไปต่อครับ นี้กำลังนั่งรถลงจากบนตัวหินสามวาฬนะครับ ก็จะไปต่อที่วัดภูทอกนะครับนี่นะครับทุกคน